สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง เส้นทางการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ รู้สึกว่าจะมีผู้ชมท่านหนึ่งได้ ถามคำถามนี้ไว้นะครับ ว่าอยากจะรู้ว่าการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่า ประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาเริ่มจาก ข้อแรกตรงนี้เลยนะครับแต่ผมจะขยายอันนี้ คือในประเทศไทยอะครับก็คือ ขั้นต่ำของ การศึกษาครับที่จะมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็คือปริญญาโทนะครับ ปริญญาเอกก็ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโทก็เป็นอาจารย์ได้เลยนะครับแต่ช่วงหลังนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์ที่จบปริญญาเอกแล้วนะครับแล้วก็ เข้าเป็นอาจารย์ จุดต่างก็คือในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางอังกฤษ หรือประเทศอื่นๆนะครับ ก็จะต้องมีประสบการณ์หลังปริญญาเอกนะครับอันนี้เขาก็เรียกว่า postdoctoral fellow หรือว่า experience ก็ได้นะครับ ก็ปกติแล้วปริญญาโทเราก็จะรู้ว่า ใช้เวลาประมาณ2ปีครับ ถ้าทำวิจัย ในบางกรณีอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็เขาก็ตั้งระยะเวลาก็คือตั้งแต่2ปีถึง5ปีครับ แล้วสำหรับปริญญาเอกก็คือตั้งแต่4ปีถึง8ปีนะครับก็คือมีมากที่สุดคือ8ปีที่จะ เรียนให้จบนะครับ ก็ถ้าเลยกำหนดตรงนั้นก็คือพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาปริญญาเอกไปนะครับ ก็ อันนี้ก็คือการที่จะได้เรียน วุฒิ ปริญญาเอกนะครับก็คือจะเป็นปริญญาที่สูงที่สุดนะครับ ของในสาขาต่างๆนะครับจะมีสาย วิทยาศาสตร์ STEM นะครับ Science Technology Engineering กับ Math นะครับ ในส่วนของ Humanities ก็ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ตรีโทเอกนะครับก็คือเอกก็จะเป็น ปริญญาที่ สูงที่สุดนะครับก็คือเป็น specialist degree ครับคือเวลาเราเรียนปริญญาตรีครับเราถือว่าเป็นเหมือน generalist degree นะครับคือเราจะต้องเรียน ที่เป็น core course ใช่ไหมครับคือทุกคนต้องเรียนเหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเรียนพวก elective course นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเรียนสายไหนนะครับ เราก็จะต้องมีแบบอาจจะ คือทุกสาขาเลยอาจจะต้องมี อย่างน้อย biology หรือ chemistry สักวิชาหนึ่งนะครับถ้าคนไหนเรียนสายวิทยาศาสตร์ไปเลยก็คืออาจจะต้องมีหลายๆวิชาต่อจากนั้นนะครับ อย่างยกตัวอย่างของผมเรียนปริญญาตรีที่ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาลัยนานาชาตินะครับ MUIC Mahidol University International College ผมเรียน Biological Science อะครับ แล้วก็เป็น major ที่เรียกว่าเป็น concentration ทางด้าน biomedical science นะครับ คือตอนแรกก็ว่าจะเรียนใน track ที่นำไปสู่การเป็นแพทย์นะครับ ก็ตรงนั้นเขาอาจจะเรียกว่าเป็น pre-med นะครับ pre-medical program ก็คือ 4 ปีนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ general อะครับ ก็คือจะเรียน humanities ด้วยนะครับ จะมีวิทยาศาสตร์ จะเรียน social science นะครับ แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหลักๆ เลยก็คือเป็นแกนของรายวิชานะครับ ซึ่งของผมเรียน biomed science ก็คือจะมีแกนอย่างเช่นพวกวิชา anatomy genetics อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของปริญญาตรีนะครับ ทีนี้หลังจากจบปริญญาตรีครับ ผมก็เลยต่อปริญญาเอกนะครับ ก็ตอนนั้นก็หาทุนวิจัยเรียนต่อนะครับ ก็ตอนนั้นเห็นว่ามีโครงการที่เรียกว่า โครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Royal Golden Jubilee PhD Scholarship นะครับ วงเงินทุนนี้ก็คือมีประมาณ 2.15 ล้านบาทนะครับ ก็ รู้สึกผมใช้ไม่ถึงนะครับ อาจจะ1.5 ล้านหรือไงนะครับ ก็ตอนนั้นได้เรียนประมาณ3 ปีอยู่ที่ประเทศไทยครับ แล้วก็อีกประมาณ 6 เดือน ไปอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะครับ ไปที่มหาวิทยาลัย ที่เรียกว่า Lund University ครับ ก็คืออยู่ตอนใต้ของสวีเดนนะครับ ตอนนั้นผมทำวิทยานิพนธ์ หัวข้อเรื่องก็คือจะผสมผสานระหว่าง Machine Learning กับ Quantum Chemistry ครับ ก็คือจะดูเรื่องของคุณสมบัติของ เคมี โครงสร้างเคมีนะครับในระดับควอนตัมนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับ Machine Learning นะครับ เพื่อที่จะทำนาย การออกฤทธิ์ของพวกสาร ออกฤทธิ์ทางชีวภาพนะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณ 4 ปีเรียนจบนะครับ แล้วก็ใน 4 ปีนั้นรู้สึกจะมีผลงานตีพิมพ์ประมาณ 13 เรื่องนะครับ จะมีอยู่ 9 เรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิทยานิพนธ์ของผมโดยตรงเลย แล้วก็อีก 4 เรื่องที่ไปแบบอาจจะไปช่วย งานวิจัยของ รุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในห้องแลบปฏิบัติการเดียวกันนะครับ ก็หลังจากเรียนจบ พอดีผมก็เลยมาบรรจุเป็นอาจารย์ ในตำแหน่งอาจารย์นะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เลยเรียกว่าเป็น lecturer นะครับ ที่คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ ตอนนั้นรู้สึกจะปี 2006 นะครับ เอาไม่นี่เดี๋ยวย้อนนิดนึง ปริญญาตรีผมจบตอนปี 2002 นะครับ เข้าตอนปี 1998 นะครับ ตอนเข้าก็อายุ 16ครับ ก็คือสอบเทียบ วุฒิ High School Diploma จากที่แคลิฟอร์เนียครับ คือตอนเด็กก็เรียนที่อเมริกาครับ ก็สอบได้เป็น equivalency ของ High School Diploma ครับ ในอังกฤษรู้สึกเขาจะมี O level ในอเมริกาเขาเลยเรียกว่า California High School Proficiency Examination นะครับ ก็สอบตรงนั้นก็คือเทียบเท่ากับ High School แล้วผมก็เลยเห็นว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลอินเตอร์เนี่ยเขารับ การเทียบวุฒิตรงนี้ครับ ผมก็เลยสามารถเข้า ปริญญาตรีได้เลยนะครับ ปริญญาตรีก็จบปี 2002 เนาะเข้าปี 98 ก็ตอนจบก็อายุ 20 นะครับ แล้วก็ต่อปริญญาเอกตอนอายุ 20 เรียนอีก 4 ปีนะครับ ก็จบก็อายุ 24 นะครับ บรรจุเป็นอาจารย์ ในตำแหน่ง lecturer หรืออาจารย์นะครับ แล้วก็อีก 2 ปีครึ่งนะครับ ก็ขอตำแหน่งวิชาการ นะครับ ที่เรียกว่า assistant professor นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ในสายอาจารย์เนี่ยครับจะมีตำแหน่งหลักๆอยู่ใน 4 level ครับ จะมีอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ รองศาสตราจารย์ แล้วก็ในระดับศาสตราจารย์นะครับ ก็ในส่วนของแต่ละ level ตรงนี้ก็คือจะ อาศัยการ มีภาระการสอนของการเป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็บวกกับ บริการวิชาการนะครับ แล้วก็บวกกับงานวิจัยนะครับ งานวิจัยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการตีพิมพ์ผลงานวิจัยนะครับ แล้วก็อาจจะมี review article ก็คือการทบทวน เนื้อหาในสายงานนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเขียนหนังสือตำรานะครับในความเชี่ยวชาญของ อาจารย์ที่ขอตำแหน่งนะครับ ก็ ตอนที่ผมบรรจุอยู่เทคนิคการแพทย์ปี 2006 จบปริญญาเอกนะครับ แล้วก็ 2006 บรรจุเป็นอาจารย์ นะครับ จบปริญญาเอกนะครับ ปี 2006 2002 จบปริญญาตรี 2006 จบปริญญาเอก 2009 ได้ตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ แล้วก็ 2012 หลังจากนั้นอีก 3 ปีนะได้รับตำแหน่งรองศาสตราจารย์นะครับ ก็ ตอนที่ได้ตอนนั้นรู้สึกจะ น่าจะ 29 หรือไงเนี่ยฮะอายุ 29 หรือ 30 เนี่ยฮะ ได้เป็นรองศาสตราจารย์ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็คือปี 2012 2009 ได้ผู้ช่วยนะครับ 2012 ได้เป็นรองศาสตราจารย์นะครับ แล้วก็ 2016 ผมขอตำแหน่งศาสตราจารย์ครั้งแรกครับ ทีนี้เนื่องจากภาระงานสอนกับงานวิจัยเยอะค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถแก้ไขเนื้อหาในแอปพลิเคชันที่ขอตำแหน่งครับ คือเขาจะมีให้แบบให้เราแก้ไขรายละเอียดปลีกย่อยในแบบฟอร์มการขอตำแหน่งตอนนั้นก็เลยล่าช้าไป 2 ปีนะฮะ ผมก็เลยขอมาอีกครั้งหนึ่งคือปี 2018 นะครับ หลังจากนี้ 2 ปี 2018 ขอนะครับ แล้วก็ปี 2001เอ้ย2021 นะฮะ ผมก็เลยลาออกจากมหาวิทยาลัยมหิดลตอนปลายปีนะครับ แล้วก็ 2022 ปลายปีรู้สึกผมได้รับข่าวดีก็คือว่า application professorship หรือศาสตราจารย์ตรงนี้ครับที่ผมขอไว้เมื่อปี 2018 ได้รับอนุมัตินะครับโดยผ่านกระบวนการพิจารณาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก่อนหน้านั้นก็คือเขาก็จะส่งให้กับผู้ทรงคุณวุฒิประเมินผลงานนะครับ ก็ 2022 ได้รับข่าวตรงนั้นนะครับทีนี้ก็ตอนนี้ก็เลยรอเรื่องของ official appointment ว่าจะได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาหลังจากนี้ไปนะครับ ก็ยังรออยู่นะครับแต่ก็ได้รับอนุมัติไปแล้วก็อันนี้ผมก็เลย list ไว้คร่าวๆครับสมมติว่าถ้าน้องๆสนใจที่จะเข้า track การเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยครับ คือการที่เราเริ่มจากการเป็นอาจารย์ lecturer ครับภาระการสอนของเราก็ได้มีใช่ไหมครับ สอนวิชาต่างๆเนาะนอกเหนือจากการสอนเนี่ยผมจะเน้นเรื่องของงานวิจัยนะครับถ้าจะขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับณตอนนั้นนะครับก็คือผมมีผลงานประมาณรู้สึกจะใช้ขอประมาณ 3-5 เรื่องนะครับ บวกกับบทความ review article review article ก็เป็นเหมือนทบทวนวรรณกรรมนะครับแต่ว่าคืออาศัยความเชี่ยวชาญใน field วิจัยของเรานะครับในส่วนของการขอ associate professor รู้สึกจะใช้ 5 ถึง 8 หรือ 10 เรื่องนะครับของบทความวิจัยนะครับ ก็ในระดับ assistant professor ครับรู้สึกว่าตอนนั้นเขา require ว่าเราควรมีเป็น first author ครับ ก็คือว่าในบทความวิจัยก็จะมีชื่อของผู้เขียนนะครับรู้สึกเขาจะ require ว่าให้มี first author หรือ 50% contribution ของบทความนั้นๆนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเดี๋ยวผมลอง search ดูนะครับ ของ Journal ที่เรียกว่า PeerJ นะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือลำดับชื่อที่ 1 ชื่อที่ 2 ชื่อที่ 3 นะครับ ก็บทความวิจัยอันเนี้ยก็จะมีผู้แต่งอยู่ 3 คนนี้นะครับอันนี้ตัวผมเองเนาะ1 2 3นะครับตำแหน่งที่ 1 ก็คือ first author นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนักวิจัยระดับรุ่นเยาว์ก็คือมักจะเป็นแบบ first author นะครับ นอกจากว่านักวิจัยคนนั้นจะไปสร้าง lab ของตัวเองเลยนะครับการที่สร้าง lab ของตัวเองหมายถึงว่าแบบมีทุนวิจัยในการสนับสนุนการวิจัยนะครับหรือว่าอาจารย์ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเป็น corresponding author นะครับ ก็คือว่าเป็นผู้ที่ระบุอีเมลอยู่ในเรื่องราวของบทความนั้นนะครับ ก็ผู้อ่านสงสัยอะไรก็สามารถที่จะติดต่ออาจารย์ที่เป็น corresponding author นะครับ เพื่อขอข้อมูลหรือว่าเพื่อขอ collaboration นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในสายวิชาการเนี่ยครับวันนี้เป็น corresponding author ก็เหมือนเป็นเจ้าของ lab นะครับ เจ้าของห้องปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น senior professor นะครับก็อันนี้ก็คือในช่วงของ assistant professor ก็ไม่ค่อย require เท่าไหร่ว่าจะต้องเป็น corresponding author ครับ คือถ้ามีผลงานที่เป็น 50%ของบทความนั้นๆนะครับ แล้วก็เป็น first author ก็โอเคนะครับในระดับของ associate professor ขยับขึ้นมานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าเป็น corresponding author นะครับคนที่เป็น corresponding author ก็ปกติก็เหมือนเป็นเจ้าของ lab นะครับ ดังนั้นก็ไม่ค่อยซีเรียสที่จะต้องมี contribution 50%นะครับ อาจจะได้ 10%หรือ 15%ก็คือขึ้นอยู่กับ contribution ของ paper นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็คือ junior faculty หรือ professor ที่เป็น junior หน่อย ก็จะได้รับ 50%ตรงนั้นไปเพื่อที่จะได้เอาไปขอผลงานวิจัยขอเรื่องของตำแหน่งวิชาการนะครับในคนที่จะเป็น professor ต่อไปนะครับ ก็คือมันมี track ธรรมดานะครับ regular track ก็คือใช้ผลงานวิจัยประมาณ 10 เรื่องนะครับ แล้วก็เขียนหนังสือตำรานะครับ แล้วก็มี research track ก็คือใช้ผลงานวิจัย 20 กว่าเรื่องหรือมากกว่านั้นนะครับตอนที่ผมขอครั้งแรกปี 2016 นะครับ ผมขอแบบผลงานวิจัยแบบ 10 กว่าเรื่องนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่เรื่องอาจจะ 20-30 เรื่องด้วย แล้วก็บวกกับหนังสือ แต่หนังสือผมไม่ได้เป็นหนังสือแบบเป็นหนึ่งเล่ม แต่ผมรวบรวมหลาย ๆ book chapter ครับทีนี้คือปัญหาก็คือ เขามีระบุด้วยนะครับว่าถ้าเป็นหนังสือ แล้วเขาจะนับเป็นหนังสือถ้ามีจำนวนหน้ามากกว่าเท่าไหร่ แล้วทีนี้เมื่อเอามารวมแล้วเนี่ยครับ เมื่อ เมื่อเอามาบวกกันแล้วเนี่ย จำนวนหน้ามันไม่ถึงเกณฑ์ที่ว่าจะเป็นหนังสือที่จะเอาไปขอตำแหน่งได้ครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่หน้าอาจจะ 120 หน้าขึ้นไปเนี่ยนะครับ พอดีผมมี คือเวลาทำงานวิจัยนะครับ ผมมักจะ ไม่เขียนคนเดียวครับ ก็คือว่าให้ผู้ร่วม ช่วยๆกันเขียนนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็น co-authorship หลายๆท่านนะครับ พอดี book chapter ของผมมี co-authorship เยอะมากครับ ดังนั้นเวลาเขาให้เอามาถัวเฉลี่ยครับ ดังนั้นสมมุติว่า book chapter หนึ่งมี 20 มีหรือว่ามี 30 หน้าครับ แล้วผมมี 10 co-author ครับเขาให้เอารู้สึกว่าจะ 30 หน้าเนี่ยหารด้วย 10 คน ดังนั้นผมก็จะเหลือ 3 หน้านะครับ เมื่อมารวมแล้วเนี่ย ผมก็ใช้ขอตำแหน่งไม่ได้นะครับ ดังนั้นปี 2018 ผมก็เลยเอาเป็น research track ครับ ก็คือใช้ผลงานวิจัยล้วนๆเลยนะครับ ตอนนั้นน่าจะมี 50 กว่าเรื่องนะครับ ก็ใช้ทีเดียวตูมเพื่อขอตำแหน่งตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็โชคดีว่าโอเค หลังจากนั้นเป็นแต่ 2018 ใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นอีก 3 ปีก็ 4 ปีสิก็ได้รับอนุมัติก็คือผ่านเกณฑ์ตรงนั้นไปนะครับ รู้สึกว่า ตอนที่ผมออกครับผมจะมีผลงานตีพิมพ์ทั้งหมดประมาณ 160 เรื่องนะครับ มี review article ประมาณ 10 เรื่องนะฮะถ้าลอง search ดู Google Scholar ก็ข้อมูลก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ แต่ Google Scholar เขารวม มากกว่านั้นนะครับ ใน Google Scholar ก็จะแสดงให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ citation แล้วก็ปีที่ตีพิมพ์นะครับ คือถ้าดูใน Google Scholar รู้สึกว่าจะมีเยอะกว่านั้นนะครับ 200 กว่าเรื่องนะฮะ ก็แต่จริงๆแล้วผมมีประมาณ 160 กว่าเรื่องนะครับ ก็H index จาก Google Scholar ก็คำนวณให้ได้51 นะครับ เป็น total H index H index ก็คือหมายถึงว่า จำนวนผลงานวิจัยที่มีการอ้างอิงเท่ากับจำนวนนั้นๆนะครับ ผมมี 160 เรื่องใช่ไหมครับ ดังนั้น 51 หมายถึงว่าผมมี ผลงานวิจัย 51 เรื่อง ที่ได้รับ การอ้างอิงอย่างน้อย 51 ครั้งนะครับ ก็คือ citation 51 ครั้ง มี 51 เรื่องนะครับ ที่มี 51 ครั้งในการอ้างอิง ก็ 51 นะฮะ แล้ว total citation ก็มีอยู่ 7,600 นะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นผมเคยได้ยินจากรองอธิการท่านหนึ่งนะครับ เคยเล่าให้ฟังว่า ปกติถ้า H index สัก 12 นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นอาจารย์มหาเป็นตำแหน่ง professor ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะครับว่าโดยทั่วไปเนาะ แต่ทีนี้คือ ก็เราก็ได้เห็นว่ามันใช้เวลาหลายปีใช่ไหมครับ ตั้งแต่ เหมือนเป็น career ladder ครับ ก็คือไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งแต่อาจารย์นะครับ ใช้เวลา2ผมนานหน่อย เขาบอกอย่างน้อย 2 ปี ผมใช้ 2 ปีครึ่งนะฮะ แล้วก็ได้รับ assistant professor นะครับ หลังจากนั้นอีก 3 ปี ผมก็ขอ associate นะฮะ หลังจากนั้นอีก 4 ปีผมขอครั้งแรก แต่หลังจากแต่เขาให้ผมแก้ไขแต่ผมแก้ไขนานเกินไป เขาเลยให้ผมเริ่มกระบวนการใหม่ 2018 นะฮะ ดังนั้น 2012 ถึง 2018 ก็คือห่างกัน 6 ปีใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ขอตำแหน่ง ดังนั้นตั้งแต่ผมเริ่มต้นเส้นทางจุดแรกเลยในปี 2009 สู่ 2018 ก็คือ 9 ปีนะฮะ ก็คือตั้งแต่ เข้า การเป็นอาจารย์ถึงการขอ professorship นะครับ ก็คือ 9 ปี ทีนี้เมื่อ ผ่านไปอีก 4 ปีที่ผมได้รับอนุมัตินะครับ คือเขาบอกว่าเขาให้ย้อนหลังนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะถือว่าผมได้รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ผมขอตำแหน่งนะครับ ดังนั้นก็คือ effective date ก็คือปี 2018 ที่จะได้ professorship เมื่อได้รับ appointment แบบเป็นทางการนะครับ ก็คือ 9 ปีครับตั้งแต่เข้า 2009 ถึง 2018 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเงินเดือนนะครับ ตอนผม รู้สึกว่าตอนนี้ base salary ก็คือเงินเดือนพื้นฐานนะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ คือแล้วแต่มหาวิทยาลัยนะครับ บางมหาวิทยาลัยอาจจะเยอะหน่อย อาจจะเป็น 40,000 บางแห่งอาจจะ 50,000 นะครับ อันนี้ก็เป็น base salary นะครับ ในส่วนของตอนที่ผมเริ่มทำงานนะครับ เงินเดือน base salary ของผม 21,000 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วรู้สึกตอนที่ผมลาออกไปเงินเดือนน่าจะอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ เป็น base salary ทีนี้ตอนที่ผมออกผมเป็น associate professor ใช่ไหมครับ ผมก็จะได้รับบวกเข้าไปอีก 19,000นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินประจำตำแหน่งนะครับ เป็น top up ของประจำตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ดังนั้น 60,000 บวกอีกเกือบ 20,000 ก็เป็นประมาณ 80,000 นะครับ เป็นที่เป็น salary ของ associate professor นะครับ แล้วทีนี้ผมได้รับทุนวิจัยนะครับ ผมก็จะได้ เป็นเหมือนเขาให้เป็นค่า salary top up ของหัวหน้าโครงการวิจัย ตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้อีก 25,000นะครับหนึ่งอีกในเนี้ย ก็ดังนั้นก็คือ 80,000 บวกอีก 25,000 ก็คือ 105,000 บาทนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็เป็นผู้บริหารด้วยคือเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเหมืองข้อมูลนะครับ อันนั้นก็จะมี top up อีก 25,000 บาทนะครับดังนั้นก็บวกเข้าไปอีกก็ประมาณ 130,000 บาทนะครับณปีที่ผมลาออกนะครับ เงินเดือน130,000 บาทโดยประมาณนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น round up summary ของ ประมาณ 15 ปีของเส้นทางจาก จบปริญญาตรีสู่ การจบปริญญาเอก แล้วก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เรียนปริญญาเอก 4 ปีนะครับบวก อีก 15 ปีของการเป็นอาจารย์ก็คืออยู่ในวงการวิชาการ 19 ปีครับ หลังจากจบปริญญาตรี แล้วก็ณบัดนี้ผมก็ทำงานใน tech ประมาณเกิน 3 ปีแล้วครับ ก็รวมประสบการณ์ทั้งหมดก็อาจจะประมาณ 22 ปีกว่าๆนะครับ ก็ ในสาย tech คือทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยครับ เราก็จะเห็นทุกท่านก็อาจจะเห็นเรื่องของ ChatGPT เข้ามาในวงการที่ค่อนข้างเปลี่ยน frontier ของ งานสาย tech ทั้งหมดเลยนะครับ บริษัทก็แทบจะมาประยุกต์ใช้ AI ในสายงานต่างๆ ใน offering ใน service ต่างๆนะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่า AI ก็จะเป็นจุดขาย เป็นจุด enabler ของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็มันก็เป็นยุคที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ field นี้ move เร็วมากนะครับ ต้องเรียนรู้อย่างเร็วนะครับ คนไหนที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ การเรียนรู้ก็เป็นทักษะนะครับ ก็คือ ก็สามารถที่จะ มี competitive advantage กว่าคนอื่นนะครับ ถ้าคนไหนที่เรียนรู้ได้เร็วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิดีโอคร่าวๆนะครับ เส้นทางในการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยให้ กดไลค์นะครับ แล้วก็ subscribe แล้วก็ เปิดกระดิ่ง notification นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับ notify เมื่อไหร่ที่มีวิดีโอใหม่มานะครับ ก็ทุกท่านที่ดูถึงวินาทีนี้นะครับ ช่วยลงอีโมจิ ที่เป็น รูปดาวละกันนะครับ รูปดาวนะครับ star emoji นะครับ อยู่ใน comment section นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ